เอายังไงมาหนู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 เออ หนูโดดแล้วครับผมพี่น้องมา โอ้จึงก็จะโดดให้ ตัวไหนมา ขอดีๆนะ ตัวนี้ก็ได้มาเออโอ้โหเต็มจอ อืม อืมเต็มจอครับพี่น้องตัวแพงๆทั้งนั้นครับผม โอเคนะครับผมก็สวัสดีพี่น้องอีกเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ที่เกม Fortune Mouse เกมหนูท้องหรือว่าเกมเกือบสีหนูนรกนะครับพี่น้องนะก็โอเคพี่น้องนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะวันนี้มีทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผม bet เกมนี้จะอยู่ที่ bet สี่บาทนะครับทุกคนนะก็โอเค เดี๋ยวไปตั้ง bet สิบบาทแล้วกันนะครับวันนี้ทุนพันหนึ่งนะครับพี่น้องนะโอเคปะ ไอ auto ดีกว่าสามสิบรอบครับพี่น้อง bet สิบบาทนะ มาลองมึงเกมหนูท้องนะครับผมว่ามันจะแตกดีหรือเปล่าอ่ะยังไงหนูหนูโดดหนูโดดหนูโดดเออ ก็มาดิครับผมหนูโดดแล้วครับผมพี่น้อง ยังไง ยังไงตัวแพงตัวแพงโอ้โห โอ้ยสวยๆนะครับผม big win motherfucker สวยๆนะพี่น้องนะ bet สิบบาทนะครับผม mega win สวยๆคันในเต็มจอละมึงเอ้ย นะครับผมสวยๆแล้วครับพี่น้องนะ เอามาสวยๆหกร้อยบาทนะครับผม bet สิบบาทเองนะครับพี่น้องก็ จัดไปชุดแรกเบาๆนะครับผมสำหรับรางวัล super mega win นะครับผม รางวัลสุดยอดเลยนะครับพี่น้องนะ พันหาครับผม มายำต่อ เดี๋ยวมาลองเบิ่งพี่น้องนะครับผมว่ากำไรมันจะขึ้นได้สักแค่ไหนกันนะครับสำหรับเกมหนูทอง อ่า บักสมสิบบาท อืม อืม คือส่งสีเงียบแบบนี้ อุ้ยจะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้าบ่ได้เดี๋ยวว่างันนะ อุตส่าห์แบบมันมาสวยๆเลยได้มั้งนะ โอเคสวย แล้วน่าเด่นครั้งพี่น้องนะครับสำหรับเกมหนูท้องนะครับผมมันไว้เล่นตลอดนะ นานๆสิมาเล่นเทีย ช่วงนี้เป็นงานตั้งแต่เกมใหม่ง่วนนรกนะครับผม อันนี้ bet สามสิบนะ ก็ถือว่าแพงนะเนี่ยผมว่ามันถูกๆนะ bet สามสิบเดี๋ยว bet ยี่ดีกว่า เจ็ดต่ำๆอ่ะคือ bet ยี่สี่ดีกว่านะครับผม <coughs> ลองเบิ่งพี่น้องว่ามันจะคือป่ะ โอ้สองสิแบบเงียบๆนะ มา สมยี่สิบบาท โอ้เกินนะครับ ไปลองเทอร์โบ อุ๊ยอือหือช็อตนี้สวยๆบักตัวแพงๆบ่ลง อุ๊ย โอ้โหบ่ได้นะครับผมพี่น้อง โอ้โหนึกว่าสิได้นะครับผม ไอ้เชี่ยโคตรเสียดายนะ ลายแมงยางสวยอ่ะบอกเลย โอ้โห มายังไง จะหมดละเนี่ยผมวันเข่าต่อเลยพี่น้องนะครับ เบสิกมา เงียบนะ เอายังไงมาหนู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 เออ หนูโดดแล้วครับผมพี่น้องมา โอ้ยังก็จะโดดให้ ตัวไหนมา ขอดีๆนะ ตัวนี้ก็ได้มาเออโอ้โหเต็มจอ อืม อืมเต็มจอครับพี่น้องตัวแพงๆทั้งนั้นครับผม โอ้ย โอ้ยมาดิ หนึ่งพันบาทพี่น้องพอดีเป๊ะนะครับผมพันบาทพี่น้องนะครับผม โอ้โห โอเคแม่งระวังโคตรสวยพี่น้องดูนะ เต็มจอนะครับผม ตัวแพงที่สุดในเกมนี้เลยนะครับผมเบ็ดแค่สิบบาทได้มาหนึ่งพันบาทพี่น้องนะครับ ผู้ใดบอกว่าพวกผมนี่ ต้องคิดไม่แล้วครับพี่น้องนะเออ โอ้โห เบ็ดสิบบาทยอมรับเลย โอเคไหมพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปต่อยังใหม่หนึ่งนะครับผม จากน้อยหนึ่งเป็นหาบาทพอ มีต่อปะ โอเคพี่น้องนะครับผมกะเดี๋ยวพ่อทำนี่แหละครับผมนะ กะ ถือว่าแม่งแตกโหดดีนะครับพี่น้องนะโอ้โหเกือบบลอดนะครับแต่ว่ากระลอดขึ้นมาได้นะครับแล้วก็บวกกำไรมานำนะครับผมก็โอเคนะครับผมพี่น้องคนไหนนะครับผมที่มัก อี พี นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe น้องคนละกันนะครับเดี๋ยวพี่หนาเข้ามาเจอใหม่กันแล้วกันนะครับผมก็อย่าลืม คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ครับมาสอบถามเพิ่มเติมกันเลยนะครับผมโอเคพี่น้องนะครับเดี๋ยวพี่หน้าเรามาเจอใหม่ก็แล้วกันนะครับผม